ในค่ำคืนที่ไร้แสงไฟชาวนาผู้ทำงานเพียงลำพังกลับพบเงาประหลาดที่ยาวผิดธรรมชาติลอยอยู่เหนือพื้นโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดไว้ มันไม่พูดไม่เดินและไม่หายไปแม้เขาจะหลับตาหนีแต่เมื่อเปิดตาขึ้นเสียงกระซิบแปลกประหลาดกลับเอ่ยเรียกชื่อของเขาอย่างชัดเจน คืนนี้ทุ่งที่เคยสงบกำลังเผยความลับที่เก็บซ่อนไว้มานาน และความมืดกำลังรอให้เขาก้าวพลาดเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้นกลางคืนในทุ่งข้าวกว้างเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง จันทร์ลอยสูงเหนือยอดไม้ส่องแสงลงบนไร่ของคามานชาวนาผู้ทำงานเพียงลำพัง เขายืนเฝ้าทุ่ง มือยังจับเคียวเก่า ดินใต้เท้าเย็นจนรู้สึกผ่านรองเท้าเข้าไปในกระดูก คามานสูดลมหายใจ กลิ่นดินชื้นหลังฝนทำให้เขานึกถึงวันเก่าที่มีคนงานเต็มทุ่ง แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ตอนนี้มีเพียงเขาและความเงียบ ลมพัดผ่านต้นข้าวเอนตัวเหมือนกำลังหลบอะไรบางอย่าง ความเงาสั่นไหวคอลืบผ่านแนวข้าว ไม่ใช่ลม ไม่ใช่สัตว์ มันยาวผิดปกติ คามานหันไป สายตาจับอยู่ที่ปลายทุ่ง ตรงนั้นมีบางอย่างตั้งตรงอยู่ เป็นเงา ยาว นิ่ง ไร้เสียง เขากะพริบตา แต่เงานั้นยังอยู่ เหมือนมันกำลังหายใจเบาๆ เขาขยับเท้าเสียงดินแห้งดังกรอบ ทุ่งกลับเงียบยิ่งกว่าเดิม เหมือนแม้แต่ลมก็ไม่อยากขยับ คามานชูตะเกียงขึ้น แสงส้มสว่างวาบ เผยให้เห็นเงารูปร่างคล้ายคน แต่ขาของมันไม่แตะพื้น มันลอยอยู่เหนือดินเล็กน้อย หัวใจคามานเต้นแรง ลมหายใจติดขัด เขาก้าวถอยช้าๆ แต่เงานั้นกลับขยับเข้ามา ไม่มีเสียงไม่มีฝุ่น ไม่มีอะไรแตะพื้นเลย ต้นข้าวที่มันลอยผ่านค่อยๆยุบลง เหมือนมีแรงกดจากสิ่งที่ไม่มีน้ำหนัก เสียงต้นข้าวเสียดสีกันช้าๆ ช้าเสียจนเหมือนใครจงใจทำให้เขาได้ยิน คามานจับเคียวแน่นขึ้น แต่เหล็กเย็นจัดจนเขารู้สึกเจ็บที่ฝ่ามือ เขาเงยหน้ามองฟ้า แต่จันทร์ถูกล่องเมฆสีดำบดบังอย่างรวดเร็วทั้งทุ่งมืดลงทันที เหลือเพียงแสงตะเกียงที่สั่นไม่หยุด เงานั้นหยุดอยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ก้าว มันไม่ขยับ แต่ดูเหมือนมันกำลังเฝ้ามอง เฝ้าคอย และฟังเสียงหัวใจของเขาอย่างตั้งใจ คามานกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งจนรู้สึกแสบ เขาเอื้อมมือไปแตะคอเสื้อ เหงื่อเย็นไหลลงหลังแม้จะเป็นคืนลมหนาวแต่ความร้อนจากความหวาดกลัวกลับแผ่ขึ้นมาทั้งตัว เงาปริศนานั้นยกหัวขึ้นเล็กน้อย เหมือนกำลังดมกลิ่น เหมือนมันกำลังจดจำลมหายใจของเขา คามานเริ่มถอยหลัง เท้าข้างหนึ่งเหยียบลงบนก้อนดิน มันแตกเสียงดัง พร้อมกับเงานั้นที่ขยับทันที ร่างมันพุ่งเข้ามาใกล้ รวดเร็ว เงียบ ผิดธรรมชาติ แสงตะเกียงดับวูบ ทุ่งทั้งหมดจมลงในความมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของคามาน และเสียงลมหายใจอีกเสียงหนึ่งที่อยู่ใกล้เกินไป ใกล้จนเขารู้สึกถึงลมหายใจอุ่นที่ข้างหู จากนั้นเสียงกระซิบเบามากดังขึ้น เหมือนเสียงที่มาจากใต้ดิน เสียงนั้นเรียกชื่อเขา ชัดเจน ยาว และไม่ใช่เสียงของมนุษย์ พงยืนนิ่งอยู่กลางลานดินแห้งกรัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ ลมเย็นพัดผ่านหูของเขาเหมือนเสียงกระซิบใกล้ๆ เงาดำที่อยู่ข้างต้นไทรเริ่มขยับช้าๆ เหมือนกำลังลอยออกมาจากผิวดิน พงไม่กล้าขยับ เขาได้แต่จ้องดูเพราะความหวาดกลัวจับตัวแน่น กลิ่นดินชื้นลอยมาตามลม ทั้งที่พื้นยังแห้งแตกระแหง ราวกับมีใครบางคนเพิ่งขุดดินขึ้นมาใหม่ เสียงฝีเท้าดังกรอบแกรบจากด้านหลัง พงหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่พบใครเลย มีเพียงทุ่งกว้างและแสงจากดวงจันทร์ที่สาดลงมาอย่างเย็นเยียบ เงาดำค่อยๆขยายตัวใหญ่ขึ้น กรอบร่างนั้นเหมือนมนุษย์แต่เคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ ข้อต่อดูบิดเบี้ยว บางครั้งผอมยาว บางครั้งกลับสั้นลงราวกับหายไปกลางอากาศ เสียงลมหายใจแผ่วเบาเกิดขึ้นจากกำแพงไม้ของกระท่อมด้านหลัง พงรู้สึกได้ถึงการมอง สายตาที่หนักแน่นเหมือนหิน จ้องผ่านความมืดเข้ามาทิ่มแทงหลังของเขา เขากลืนน้ำลายช้าๆ ความเงียบรอบตัวเขายิ่งทำให้เสียงหัวใจของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น เงาดำก็หยุดนิ่ง เหมือนกำลังฟังอะไรบางอย่าง พงก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว เท้าเหยียบก้อนหิน เสียงแตกของหินดังขึ้นท่ามกลางความเงียบของทุ่ง ทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้น เงาก็หมุนหัวมาทางเขาอย่างรวดเร็วผิดมนุษย์ คอของมันบิดไปทางเขาเหมือนไม่มีข้อจำกัดของกระดูก พงรู้สึกได้ถึงแรงเย็นเฉียบพุ่งผ่านลำคอ ลมรอบตัวหยุดนิ่งราวกับกาลเวลาไม่ขยับ เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่สายตาดำมืดของเงานั้น กลิ่นเหม็นคาวจางๆลอยมาตามกระแสลมหยุดนิ่ง เหมือนกลิ่นโคลนที่เน่าอยู่ใต้แผ่นดินมาหลายปี กลิ่นนั้นทำให้พงเวียนหัวจนต้องแตะหน้าอกของตัวเอง ดวงตาของเงาค่อยๆ สว่างขึ้น เป็นแสงสีขาวซีดเหมือนกระดูกเก่า แสงนั้นกระพริบเหมือนเปลวไฟเล็กๆ แต่กลับเย็นจนร่างของเขาชาไปทั้งแขน พงพยายามจะร้อง แต่ไม่มีเสียงออกมาจากลำคอแม้แต่น้อย เงาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เสียงเท้ามันเหมือนฝ่าเท้านั้นลากไปบนพื้นดินแห้ง เกิดเสียงเสียดสีจนเสียวสันหลัง พงรู้สึกเหมือนขาของตัวเองถูกตรึงไว้กับพื้น เขาอยากวิ่ง อยากหนีเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ร่างกายกลับไม่เชื่อฟัง ลมพัดแรงขึ้นอย่างฉับพลันราวกับมีใครสั่ง ต้นไทรสั่นไหวเหมือนกำลังจะหัก แต่เงาดำกลับหยุดนิ่งเหมือนหิน ความรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ด้านหลังของเขาชัดขึ้นเรื่อยๆ ลมหายใจอุ่นๆเป่ามาที่ต้นคอ ทั้งที่รอบตัวอากาศนั้นเย็นจนเสื้อผ้าของเขาแข็งตัว พงค่อยๆหันหน้าไปช้าๆ แต่ยังไม่ทันหันจนสุด เสียงกระซิบก็ดังชัดเจนที่ข้างหู เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ฟังแล้วเหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน ทั้งผู้ชาย ผู้หญิง และเด็กเล็ก เสียงทั้งหมดพูดประโยคเดียวกัน แต่พงฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร มันช้า ยาว และก้องในหัวจนเหมือนสมองจะสั่นแตก เขาหยุดขยับ สายตาของเขาเบลอ ความกลัวเริ่มกลายเป็นความงุนงงรุนแรง เงาดำข้างหน้าหยุดห่างจากเขาเพียงก้าวเดียว ร่างของมันเริ่มเปลี่ยนสีจากดำเป็นเทา ผิวเหมือนดิน เหมือนกำลังแอตกออกเป็นเสี่ยงๆ มันค่อยๆก้มหน้าเข้ามาใกล้เขา ลมหายใจของมันเย็นจนผิวของพงซีดลง และกระดูกสันหลังของเขาแข็งเทื่อราวกับถูกแช่แข็ง ในวินาทีนั้น พงเห็นบางอย่างอยู่ด้านหลังเงาดำ บางอย่างกำลังคืบคลานออกมาจากใต้ต้นไทรเป็นเส้นยาว เหมือนแขนที่ผอมจนเห็นกระดูก กำลังคืบคลานเข้ามาหา หัวใจของพงเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาพยายามสูดหายใจ แต่ลมหายใจไม่เข้าปอด ทุกอย่างรอบตัวถูกดูดเข้าไปในความมืด มีเพียงเสียงเดียวที่ดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบแผ่วเบานั้น ที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงร้องโหยหวน เสียงร้องที่ทำให้เขาขนลุกจนเจ็บผิวหนัง และแล้ว เงาดำก็ยื่นมือออกมาช้าๆ ปลายนิ้วเหมือนกำลังจะสัมผัสหน้าอกของเขา พร้อมกับแรงดึงมหาศาลที่กำลังลากเขาเข้าไปในความมืดมิด แต่ก่อนปลายนิ้วนั้นจะสัมผัสตัวเขา ท้องฟ้าด้านบนก็เปลี่ยนสีอย่างฉับพลัน แสงบางอย่างฉายลงมาบนดิน เหมือนฟ้าผ่าที่ไม่มีเสียง เงาดำชะงัก เหมือนมันรู้ตัวว่ามีบางอย่างเหนือกว่ากำลังจับตามองอยู่ ทุ่งเงียบสนิท แต่ความเงียบครั้งนี้ไม่เหมือนก่อนหน้าอีกแล้ว มันเต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนพายุที่กำลังจะระเบิด พงรู้สึกว่าจากนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป และเงาดำนั้นยังไม่ยอมถอยหนีไปไหนเลย เรื่องราวของค่ำคืนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น แสงประหลาดจากท้องฟ้าทำให้เงาดำหยุดนิ่งราวกับถูกตรึงด้วยมือที่มองไม่เห็น ร่างของมันสั่นเล็กน้อย แสงนั้นสาดลงบนดวงตาสีซีดของมันจนเปลี่ยนเป็นสีเทาขุ่น พงยืนแข็งอยู่กับที่ เหมือนร่างของเขาเพิ่งหลุดออกจากเงื้อมมือแห่งความมืด เขาหายใจเข้าแรงแรงครั้งหนึ่ง ลมหายใจนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ยังไม่หายไป ดินใต้ต้นไทรเริ่มไหว เหมือนมีแรงบางอย่างดันขึ้นมาจากข้างล่าง เงาดำหันไปทางต้นไทรอย่างช้าๆ มันเงยหน้ามองท้องฟ้า เหมือนกำลังฟังคำสั่งจากที่ไกลเกินกว่ามนุษย์จะสัมผัสได้ เสียงกระซิบที่เคยดังรอบตัวค่อยๆแผ่วลง จนเหลือเพียงเสียงลมพัดที่ไหลผ่านใบไทร พงก้าวถอยหลัง แต่สายตาของเขายังจับจ้องที่เงาดำไม่วาง แม้มันจะไม่เข้ามาใกล้อีก ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองยังติดอยู่ที่ผิวของเขา ในที่สุด เงาดำก็ยกมือขึ้นช้าๆ ราวกับกำลังบอกลา หรืออาจเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย มือของมันสั่นเหมือนต้นไม้ต้องลม แล้วร่างของมันก็เริ่มจางหายไป ตั้งแต่ปลายเท้า ลอยขึ้นไปยังหัวไหล่ เหมือนหมอกที่ค่อยๆละลายไปในอากาศ แสงจากท้องฟ้าก็หายไปพร้อมกับมัน เหลือเพียงทุ่งว่างและความเงียบอันลึกซึ้ง พงยืนมองจุดเดิมอีกนาน จนแน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดจะโผล่มาอีก เขาถอยหลังช้าๆ ประตูไม้ของกระท่อมส่งเสียงเบาเมื่อเขาเปิดเข้าไป พงนั่งลงบนพื้นไม้ มือสั่นจนจับเข่าตัวเองแทบไม่อยู่ ลมหายใจของเขายังแรง แต่ความรู้สึกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในตอนนั้น ความรู้สึกที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน มันไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป มันคือความสงสัย ความสงสัยว่าทำไมเงานั้นถึงไม่ทำร้ายเขา และทำไมมันถึงปรากฏขึ้นที่ทุ่งนี้ บนผืนดินที่เขาดูแลมาตลอดชีวิต เขามองออกไปที่ต้นไทร ใบของมันสั่นไหวเบาๆ เหมือนกำลังตอบบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจ พงหลับตาลง ปล่อยให้ความเงียบกลืนความสับสนทั้งหมด เขาค่อยๆ ลืมตา และยกตะเกียงขึ้น ไฟในตะเกียงสว่างนุ่มนวลดึงเขากลับสู่ความเป็นจริง ช่วยให้หัวใจเขาเริ่มกลับมาเต้นอย่างสงบ ก่อนจะปิดประตู เขาหันไปมองทุ่งเป็นครั้งสุดท้าย ความมืดปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครเฝ้ามอง ได้จางหายไปแล้ว ในความสงบที่หวนกลับมา พงรู้เพียงอย่างเดียวว่า ค่ำคืนนี้สอนให้เขาเข้าใจบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายด้วยคำพูด แต่สามารถรับรู้ได้จากหัวใจ ว่าบนผืนดินแห่งนี้ มีเรื่องราวที่เก่ากว่าเขา ใหญ่กว่าเขา และลึกกว่าเขา พงปิดประตูอย่างเงียบงัน ทิ้งทุ่งที่มืดเงียบไว้เบื้องหลัง และตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยเห็นเงาดำนั้นอีกเลย แต่ทุกครั้งที่สายลมพัดผ่านต้นไทร เขายังรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง บางอย่างที่ทำให้เขาไม่เหงาเหมือนเดิม บางอย่างที่ทำให้ค่ำคืนนั้น ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นบทเรียนล้ำค่าที่เขาจะไม่มีวันลืม